I swear to God, man, I'ma make it soon. Silence all the haters as they see us making moves. I do what I want, so I got nothing to prove. Staying motivated, teaching others what to do. I'm staying focused, my mind is open. They start to notice that I'm in motion. There is no potion, you're not just chosen. It takes devotion to stay composed, man.
โดนโกงอีกแล้วฟังก่อนถ้าไม่อยากโดนโกงขอแนะนำเพจซื้อขายรหัสเกม RoV ที่มียอดไลค์มากกว่า 100,000 คน เปิดบริการขายเกมมานานกว่า 8 ปีเครดิตดีไม่มีโกง และเพจเปิดบริการตลอด 24 ชั่วโมง เพจนี้เลยครับแอดมินต้น TP7 ขายดีเกม RoV มี ID ได้จำนวนมากเริ่มต้นเพียง 50 บาทเท่านั้น ID โหด rank สูงมีให้เลือกมากมาย ใครที่ต้องการรหัสเกม RoV โหดราคาไม่แพงต้องเพจนี้เลยครับจะทิ้งลิงก์เพจไว้ใต้คลิปนี้นะครับผมสำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม RoV ราคาถูกได้คูปองคุ้มๆ แนะนำร้านนี้เลยครับ ร้าน Melo Top Up ร้านนี้รับเติมเกม RoV แล้วก็เกมอื่นๆอีกมากมาย ใช้เพียง Open ID ในการเติมเท่านั้น เติมไว เติมถูกปลอดภัยแน่นอน ใครที่สนใจสามารถคลิกลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับ หรือถ้าใครสะดวกทางไลน์ก็สามารถแอดไลน์ไปได้เลยนะครับ @melo top up อย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Best Ryouta Channel นะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำป่าที่ใช้แบก rank ได้ดีมากๆในตอนนี้นะครับ นั่นก็คือเพนนะครับผมเพนเนี่ยใช้แบก rank ได้ดีมากๆ ไปจนถึงคอน 50 ดาวเลยนะครับผม แต่หลังจากคอน 50 ดาวไปแล้วเนี่ยก็จะเริ่มเล่นยากนิดนึงเพราะว่าฝั่งศัตรูเนี่ยจะเริ่มรู้มากรู้เยอะกันแล้วนะครับผมก็จะระวังตัวเพนนะ แต่ก่อนแบบคอน 50 ดาวเนี่ยศัตรูก็จะเล่นกันแบบว่า เล่นกันแบบแหลมๆเล่นกันแบบหลุดๆนะครับผมไม่ค่อยระวังเนื้อระวังตัวปล่อยตัวปล่อยใจเดินเข้ามาโดนตุ้มตามตายนะครับผมเพราะว่าเพนเนี่ยมันเป็นตัวที่ฆ่าทีเผลอได้ดีมากๆเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นนะครับผมเวลาที่เรากดโซโล่มันก็จะยิ่งเล่นง่ายขึ้นไปใหญ่เลยนะครับเพราะว่าศัตรูเนี่ยเขาจะไม่ค่อย call ทีมกันหรอกทุกคนก็ต่างคนต่างเล่น roam ก็ไม่ได้กัน carry ไม่ได้กัน mage เท่าไหร่นะครับผมคือมันก็เลยทำให้ตัวของเพนเนี่ยเก่งมากๆนะครับผมในช่วงแบบก่อนคอน 50 ดาวนะครับผมคลิปเนี่ยผมก็จะมาสอนการเดินเกมสอนวิธีเล่นของเพนด้วยนะครับผมเดี๋ยวไว้ติดตามในตัวเกมนะครับผมแต่ก่อนจะเข้าไปรับชมในตัวเกมเนี่ยก็ฝากทุกคนกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้ผมหน่อยนะครับผมคลิปนี้ยังไงเนี่ยผมก็ขอสัก300ไลค์แล้วกันนะครับผมจะได้เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปนะครับผมถ้าพร้อมเนี่ยก็ไปรับชมความสนุกกันในตัวเกมเลยครับผม โอเคครับยินดีต้อนรับเข้ามาสู่ในตัวเกมกันนะครับผมวันนี้ผมก็จะมาแนะนำแนวทางการเล่นเพนแบบ solo rank นะครับผมมองว่าเพนใน solo rank เนี่ยค่อนข้างที่จะเก่งมากๆเลยนะครับผมเพราะว่ามันเป็นตัวที่เข้าไป burst ชุดเดียวตายเล่นทีเผลอได้นะครับแล้วแบบ solo rank เนี่ยเขาก็จะไม่ได้ call เกมกันนะครับผมก็จะแบบมีตายทีเผลอ บ้างนะครับผมเดินหลุดตำแหน่งมาโดนเพนเฉี่ยวตายอะไรประมาณนี้นะครับผมโอเคผมจะมาแนะนำเทคนิคเล็กๆน้อยๆนะครับเวลาที่เราเล่นเพนเราควรจะฟาร์มจบไหนนะครับผมเราควรจะฟาร์มจบเลน carry นะครับผมเพราะว่าเพนเป็นตัวที่เก่งแต่ต้นเกมเวล4คือมันเก่งแล้วมี skill ที่สามารถเข้าได้ไกลอย่าง ulti นะครับเพราะฉะนั้นเราควรจะจบเลน carry นะเพราะว่าคือถ้าเขายืนกันแบบกระจุกอะเพนก็สามารถกระโดดเข้าไป double kill ได้แบบง่ายๆเลยนะครับในช่วงเวล4นะครับ skill ของเพนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ cooldown เร็วแล้วก็แรงนะครับมันแรงที่ passive มันด้วยแล้ว skill เนี่ยมันก็แรงด้วยนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็แนะนำให้ฟาร์มไปจบเลน carry อย่างเกมนี้ carry อยู่ล่างผมก็จะฟาร์มไปจบล่างนะช็อตนี้เราเล่นกับบัตได้นะครับผมเพราะว่าบัตยังไม่เวล4นะเขาจะไม่ถึกสักเท่าไหร่นะครับถ้าเกิดเขามาตีสู้เรางี้เขาเจ็บนะครับผม อย่างนี้เขาน่าจะตายนะครับผมโอเคสวยครับผมได้มา1 kill นะคือป่าเขาแบบหิว creep ไปหน่อยนะตัวเมื่อกี้เนี่ยคือ เพนมัน damage แรงเห็นป่ะเนี่ยอย่างที่ผมบอกนะแค่เวล2มันก็เก่งแล้วนะครับผมมันเป็นตัวที่เก่งเร็วอะเพนอะถ้าเกิดมาได้ snowball ตั้งแต่ต้นเกมนะครับผมเกมจะจบไวมากนะครับการ snowball คืออะไรนะครับผมการ snowball เนี่ยก็คือการไล่ฆ่าศัตรูไปเรื่อยๆนะครับเหมือนลูกบอลหิมะนะครับผมที่มันจากจะลูกเล็กแล้วมันก็จะลูกใหญ่ลูกใหญ่ไปเรื่อยนะครับเขาเรียกว่าการ snowball อันนี้ก็จะเป็นศัพท์เกม MOBA นะครับผมเกมที่เราแบบ snowball อ่ะเกมที่มันแบบตบเขายับไปนั่นแหละเรียก snowball นะครับผมอุ้ยเดินเข้ามาโดน1 skill นะครับผมเมื่อกี้นี่มัวแต่ช็อปของนะครับผมถ้าเกิดอลิสเดินมานี่ตายนะ เหมือนเขาจะเดินมาหมดทุกคนก็เตรียมตัวไปเลยแล้วกันอลิสเรียบร้อยนะครับ1 kill เป็นของเรานะครับผมแล้วก็รีบออกมาอย่างรวดเร็วเลยนะครับ อันนี้ก็เป็นความเก่งของเพนในช่วงแรกนะครับผมเพนจะเป็นตัวที่เวล4เก่งมากนะครับผมและถ้าเกิดทีมพาเล่นนี่คือจะดีมากนะครับ จังหวะนี้เราควรลากมังกรออกมาข้างนอกนะเราไม่ควรไปตีในหลุมแต่ว่าเพื่อนเราไม่มีใครเดินออกมาเลยนะครับผม ก็ต้องตีในหลุมนะถ้าตีในหลุมก็จะเสี่ยงหน่อยนี่ไงมังกรยกโอเค อารามยังได้มานะครับแล้วบัตเตอร์ไฟไม่น่ารอดนะครับจะกระโดดเข้ามาลาดมังกรนะครับผม เราตีสวนได้เลยนะตรงนี้ครับผมใส่ไปครับผมตีครับตีครับ skill 2มาแล้วก็ใบแล้วก็ตีครับ skill 1มาแล้วก็ตีอีก1ทีครับผมได้ลิสต่อปะโอ้ ผมไม่ชัวร์ว่าดาที่จับไปหรือยังนะผมก็เลยไม่กล้าเล่นนะครับผม ผมเห็นดาที่เขาเวล4ไงถ้าเกิดโดนจับก็มีโอกาสตายเหมือนกันนะครับผม ก็ตรงนี้ถ้าเกิดจะเคลียร์กลางก็ระวังเวเลสนิดหนึ่งนะเพราะว่าเขาเดินมานะครับ ถ้าโดนตีเวเลสก็มีโอกาสตายได้เหมือนกันนะครับแต่เพื่อนสั่งบวกนะครับผม ผมตี creep เลยแล้วกันเรียบร้อยครับอุ้ยเพื่อนแทงได้ด้วยนะแต่ว่าผมไม่ไปนะผมไม่มี ulti นะครับผมก็เล่นเอาชัวร์ดีกว่าก็ฟาร์มก็ได้ในช็อตเมื่อกี้นี้ถ้าเกิดฝืนเล่น ก็น่าจะได้นะครับผมก็ตัดสินใจไม่ค่อยดีนะก็เล่นเอาชัวร์นะครับผม และเพื่อนเราตายหรือเปล่าแค่นี้ดีกว่า อุ้ย ต้องช่วยนะครับผมอ้าวโอเคเพื่อนฆ่าได้นะครับ บัตมานะครับผมก็อย่าเพิ่งสู้บัตในตอนนี้นะถ้าเกิดเขามี stack นะครับผมก็ไม่ได้ดูว่ามี stack หรือเปล่านะครับเขาไม่มี stack นะครับผมแต่เล่นเอาชัวร์นะก็ยังไม่ต้องสู้ก็ได้ นะครับผม กลับมาฟาร์มของเราก่อนนะเพราะว่า creep เราเนี่ยเต็มป่าเลยนะครับผมเดี๋ยวมันจะเสีย timing นะ โอ้โหผมก็ไปช่วยไม่ทันแบบช็อตนี้ก็คือต้องปล่อยนะครับผมถ้าเกิดมี ulti ก็ไม่รู้จะช่วยได้หรือเปล่าเพราะว่าบัตมันค่ายตัวนู้นได้คือมันก็ไหลแล้วนะ เพนสามารถฟันข้ามกำแพงแบบนี้ได้นะครับผมเนี่ยก็ไม่ต้องเดินอ้อมนะอันนี้ก็จะแบบล่นระยะเวลาในการฟาร์มไปนะครับผม ก็รีบฟาร์มเนาะจะได้ออกไปรีบ gank นะครับเพนมันต้อง รีบ gank อ่ะแบบคือมันเป็นตัวที่เล่นเร็วอ่ะทุกคนมันเป็นป่าต้นเกมนะครับผม เฮ้ยได้นะแวนอ่ะตึ้มโอ้โหเขา flick กว่าทุกคน อารามก็ flick เหมือนกันนะแต่ flick ช้าไปหน่อยถ้าเกิดอาราม flick เร็วกว่านี้น่าจะได้จับแวนแล้วนะครับผม เราต้องได้ป้อมนะเพื่อจะเอาป้อมเนี้ย ผมได้แวนให้นะครับผมเพื่อยิงป้อมไป ผมได้สุดแล้วผมฟาดแล้วผมฟาดโอ้โหไม่ตายนะครับถ้ามี ulti ไม่น่ารอดทุกคน ป้อมเราได้นะก็ถือว่าสวยอยู่นะครับช็อตเนี้ย ถือว่าเราเล่นสวยนะเราไปไล่แวนให้นะครับแล้วก็ให้เพื่อนเคลียร์นะครับผม เราย่ำมาลิสได้นะเนี่ยตึ้มหนึ่งทีโอ้โหไม่โดนหรอกทุกคนแต่ไม่เป็นไรฟันไปฟันไปไม่ไหวแล้วนะครับผมออกเลย ตอนที่เรากด skill หนึ่งเนี่ยคือเราจะถึกขึ้นด้วยนะครับผมแล้วก็ต้านสถานะด้วยนะครับก็เอาไว้กดเวลาที่แบบ ulti เข้าไปแล้วก็ skill หนึ่งออกนะครับผมประมาณนั้นนะครับ ถ้าเกิดเราไม่รู้เราไม่คิดว่า damage เราจะแบบปิดได้ชัวร์เนี่ยเราควรจะเก็บ skill ไว้ออกนะครับผมเวลาที่เราเข้าไปฆ่าใครนะครับอย่างช็อตเมื่อกี้นี้ผมก็ไม่หนึ่งตามนะถ้าเกิดผมหนึ่งตามเนี่ยผมก็อาจจะฆ่าได้นะครับผมแต่ก็น่าจะตายด้วยเพราะว่าโดนป้อมตีนะครับผมก็เลยแบบเก็บหนึ่งไว้ออกนะครับผม ก็ลาก ulti ดูนะครับถ้าเกิดเจอคนก็เล่นนะครับผมน่าจะโดนนะ ตึ้มโอ้โหเขาสวนว่ะทุกคน แล้วบัสโดดใส่ผมนะ โอเคไม่น่าได้แล้วว่ะทุกคน ตีมังกรเล็กรอแล้วกันดูดเลือดครับ แล้วเอา rune Blood Magic มานะก็ไม่ค่อยมีปัญหานะครับเวลาที่เราเลือดน้อยนะก็ฟาร์มได้นะครับไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนะครับผม แล้วถ้ามายอนถึงมาบนวะเนี่ยผมงงว่ะทุกคนอ้าวแล้ว เรียบไปเลยอย่างเงี้ยอย่างงี้ก็ระเบิดเลย ผมไปละ ทีม เหมือนว่าเกมจะได้ snowball นะแต่แบบมันก็ ดูหยุดนะครับผม โอ้โหต้องออกว่ะทุกคน เรา AFK ป่ะอ๋อยอนหลุดเหรอยอนมันเดินบนอ่ะก็ว่าอยู่ทำไมอยู่ๆยอนเดินบนเฉยเลยแล้วป้อมกลางแตกด้วยนะช็อตเนี้ย เอายังไงวะนะไม่มีคนกันนะดิเพื่อเราเดินมั่วไปหมดนะเพราะว่ายอนมันหลุดดิ ผมก็ว่าแล้วทำไม รูปเกมอยู่ๆมันก็แปลกๆไปนะครับผมยอนตายตรงกลางด้วยนะอย่างนี้ก็ซีดอยู่ เล่นตรงไหนดีอะต้องเล่นกลางเหรอ แต่แท้งอยู่บนนะดิ ได้ปะ ไม่ถึงนะครับผมอย่าเสี่ยงอย่าเสี่ยง ถ้าเกิดเราฟันแวนเนี่ยผมว่าไม่ตายว่ะทุกคนมีเกาะอลิสด้วยนะ เพื่อนเราโดนไล่ปะผมรีบฟาร์มก่อนแล้วกันตอนนี้ รีบเอาบูก่อนนะจะได้ออกไปรีบเล่นนะครับผม อารัมก็ดันฟรีบนนะครับเล่นเป็น offlane ไปแล้วตอนนี้ เรียวมะมาเล่นเป็นตัวชี้เป้าแทนอารัมนะครับผมมา roam แทนนะ <laughs> เกมนี้ผมก็ขึ้นเป็น Evil Secret เร็วนะครับเดี๋ยวผมจะขึ้น2จอเกาะนะครับผมอุ๊ย จับปะเขาไม่จับว่ะทุกคนสวยอยู่ ถ้าโดนจับก็ ไม่น่าตายนะครับแต่ถ้าเขาจับเราเนี่ยแปลว่าเขามีเพื่อนมานะครับผม เราเล่นได้นะ เขาถอยลึกกว่าทุกคนตีแดงได้ไหมโอ้โห นั่นผมว่าแล้วว่าผมต้องตายว่ะทุกคน อันนี้พลาดมากเลยนะครับอยู่ๆก็โยนเฉยเลยว่ะทุกคน ไม่รู้อะไรโดนจิตโดนใจให้ตีเลส โอเคเราได้เป็น Evil Secret มาแล้ว ไอเทมทำเกมนะครับผม Evil Secret นี่ออกเร็วนะโหดมากเลยนะครับ เพราะว่า ศัตรูยังไม่มีแบบทอยไม่มีกันเวทกันอย่างเงี้ยคือ Evil Secret มาเร็วนี่คือ โคตรแรงนะครับผม damage นะ คือต่อให้มีทอยมานะครับ เราก็แค่ออกSoaring Aura มาแก้นะครับผมก็เจาะเกาะทอยไปหมดแล้วนะครับผม ไม่จำเป็นต้องออก Staff of Null นะ ถ้าเกิดเราออกเป็น Evil Secret มาแล้วเราเล่นเพนอะ เราก็ไปขึ้นไอ้นี่เลยนะครับผม Soaring Aura นะไอ้ดาบเจาะเวทไอ้ดาบปักนะครับผมได้เลือดด้วยนะครับไอเทมชิ้นนั้นโคตรดีสำหรับเพนนะครับผม ฟาร์มบ้านเขาได้ก็ฟาร์มนะครับแบบพยายามเก็บทรัพยากรป่าฝั่งเขานะครับผมถอยก่อนนะครับ บูเกิดนะ แต่ก็ต้องปล่อยนะครับผมเพื่อเราตายด้วยนะครับ ผมคิดว่าเราน่าจะฆ่าอลิสได้อลิสเดินมานะครับผมตั้มหนึ่งที ตามครับ โอเคต้องถอยละเพราะว่าเขาอยู่กันโซนขวานะครับผม ตามสุดก็ถ้าเกิดเราไปต่อเมื่อกี้นี้ก็ มีโอกาสตายค่อนข้างสูงนะครับอุ๊ย มันเข้ามาว่ะทุกคน ผมรอจังหวะนะ เพื่อนจับได้ ผมไปครับฆ่าตัวบางๆก่อนนะครับผม โอเค ได้แวนมา ได้ดาซี่มาด้วยนะครับผม ulti กำลังจะมานะครับ skill 1 skill 2กำลังจะมา มาแล้วนะครับ เก็บบัตครับ เรียบร้อยครับ เวเลสจะอยู่ทางขวานะครับผม ผมตามเจอด้วยนะครับผม ช็อตนี้ skill 1มา เวเลสกระโดดไปนะครับ ก็น่าจะได้นะครับ ปึ๊บ ปึ๊บ เรียบร้อยนะครับผม quad kill ช็อตนี้ เอาวะทุกคน อลิสเกิดมาพอดีทุกคน ต้อง mega แล้วปะ ต้อง mega kill แล้วปะเดินมาเสิร์ฟ เดินมาเสิร์ฟถึงที่ แล้วตี แล้วหมด โอเค mega kill ทิปนะครับช็อตนี้ <laughs> คือเมื่อกี้เนี้ย ulti ผมมีนะ ผม ulti ผม cooldown มาพอดีเลย แต่แบบเพื่อนฆ่าก่อนไง ไม่งั้นผม mega kill ชัวร์ๆเพื่อน ถ้าเพื่อนไม่แจมอ่ะ ไม่เป็นไรทุกคน ก็ mega kill ทิปไปนะครับผม <laughs> รับไว้บนแทนเพื่อนนะครับผม โอ้ย ulti มันเร็วมากนะครับ ผมก็ไม่ค่อยชินนะ เอาจริงผมก็ไม่ใช่ main เพนนะครับ ผมก็แค่พอเล่นได้นะ ทูๆถ่ายไปนะครับผม ผมออกเป็น Soaring Aura นะครับ ชิ้นต่อไปนะ ไอเทมแบบ Soaring Aura กับEvil Secret นี่เป็นไอเทม combo กันเลยนะครับผม มันจะเจาะเกาะประมาณ 300 อ่ะ แล้วมี rune อีกอ่ะ rune 88 นะครับผม แล้วถ้ามี combo กับ ไม่ มันไม่ใช่เจาะเกาะ มันเจาะเกาะตันที่ 220 นะครับสำหรับ Soaring Aura นะครับผม มันไม่ใช่ 150 นะครับผม เจาะเกาะเยอะมากนะ ถ้าผมจำไม่ผิดอะถ้าเกิดเรามี boots เจาะเกาะด้วยอะเจาะเกาะประมาณ 500 กว่าหน่วยนะครับผม เกือบ 600 อะ คือทอยก็กันไม่อยู่นะครับ แต่เกมนี้ผมไม่ได้ขึ้น boots เจาะเกาะนะครับผม ขึ้นเป็น boots ต้านสถานะนะครับผม อันนี้ก็เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆเนาะเกี่ยวกับไอเทมนะครับ Evil Secret สามารถออกไป combo กับ Soaring Aura แล้วก็ combo กับบูทเจาะเกราะได้ นะครับผม แต่ต้องเป็นตัวที่แบบว่าใช้ skill ใกล้ๆหน่อยนะ ถึงจะเล่น Soaring Aura ได้นะครับ โอเคช็อตนี้เราถอยก่อนนะครับผม เราโยนไปช็อตหนึ่งแล้วก็พยายามอย่าห้าวนะครับ <laughs> หลายคนชอบมีคำถามนะครับ ว่าทำไมผมถึงชอบออก Evil Secret นะครับ มันเป็นไอเทมที่โหดต้นเกมนะครับ ถ้าเกิดมันเป็นเกมนำเกม snowball อ่ะ ก็แนะนำให้ออกนะครับ เพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ย combo ชุดเดียวตายได้ง่ายขึ้น นะครับผมสำหรับไอเทม Evil Secret นะที่ผมชอบออกนะครับผมประมาณนั้นนะ มา Soaring Aura มาแล้วทุกคน ตอนนี้ damage เวอร์มากนะ ตึ้มตึ้ม ฟัน ฟันโห ฟันทีเดียวเลือดหายไป 40% นะทุกคนเห็นปะ ผมว่าแวนไม่น่ารอด เดี๋ยวดูนะ เดี๋ยวดู damage ไม่ใช่ละ ไม่ใช่แวนละ เป็นพี่ดาเด เอาแวนมาพอดีก็ฟันเข้าไปดิหนึ่งข้อ ฟันไปข้อเดียว แล้วก็ชึบอีกหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับผม คือเราฟัน2ทีตายอ่ะ damage มันแรงมากนะตอนเนี้ยเพนอะ ไอเทมเจาะเกราะเรามันเจาะแบบทะลุไปแล้วอ่ะทุกคน ต้องมีเกราะประมาณ 500-600 หน่วยอ่ะถึงจะกันเราอยู่นะครับผม ซึ่งทอยกันเกราะเท่าไหร่กันเวทเท่าไหร่220นะครับ กันไม่อยู่นะครับ จังหวะนี้ก็ดูเชิงไปนะครับผม เฮ้ย เหมือนเพื่อนจะจับปะนั่นจับจริงนะครับ เราตาม ตุ้ม ตุ้มหาย ตุ้มหาย <laughs> มา2แต่หายหมดนะครับผม มา3ดีกว่าทุกคน มี ulti ของอิลูเมียมาด้วยนะ ผมคิดว่าเราน่าจะจบเกมแล้วแหละ ตึบตึบฟันโคตรแรง เนื้อเนื้อเน้นๆเลยผมบอกเลย <laughs> เดี๋ยวเอาแวนนะ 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 ulti จะมานะครับผม การคีปปะเฮ้ยการจริงการจริงการจริงก็ไปนะพี่แวน โอ้โห2ตึ้มเรียบร้อยนะครับผม ตุย damage over มาก <laughs> ก็ GG ไปนะครับผมเกมนี้นะ คือเพนรวยนี่แบบมันเล่นสนุกจริงนะ โดดใส่ตาย โดดใส่ตายเลยนะครับผม MVP ก็เป็นพี่เพนคนนี้นี่แหละนะครับผมทำ damage ไป 32% นะครับผมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะ ก็ประมาณนี้นะครับเพนอ่ะมันเป็นตัวที่น่ากลัวมากๆนะครับ ถ้าเกิดมันรวยนะครับผมแล้วก็เล่น solo rank แบบเนี้ยคือเพนมันค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ เพราะว่าศัตรูเนี่ยก็อย่างเกมนี้เขาก็ยืนกรุ๊ปกันบ่อยนะครับผมแต่ก็ทนทาน damage ของพี่เพนของเราไม่ไหวนะครับผมเพราะว่าตัวมันเนี่ย damage มันเวอร์เกินนะครับ แล้วผมได้ไหลในช่วงต้นเกมแบบได้เก็บ quad kill ไปช็อตหนึ่งนะครับผมในช่วงกลางเกมนะ ต้นเกมก็ได้ค่ามา3 kill อ่ะเงินมันก็เลยเยอะนะครับผมก็วิธีการฟาร์มวิธีการเล่นเนี่ยก็ประมาณนี้นะครับผมพยายามฟาร์มไปจบเลน carry พยายามแบบหาบวกตั้งแต่ตอนเวล4เลยนะครับผมไม่ต้องฟาร์มเยอะนะเล่นเพนนะครับเพราะว่าเพนอ่ะมันเป็นตัวที่เก่งแต่ต้นเกมแล้วนะครับเก่งต้นเกมกลางเกมนะครับ late game เนี่ยจะอ่อนหน่อยนะครับผมแต่ก็ยังพอเล่นได้นะ ถ้าเกิดเราทำต้นเกมมาดีนะครับ late game ก็เดี๋ยวให้เพื่อนแบกเองนะครับผมก็ประมาณนี้ละกันนะครับผมเทคนิคการเล่นเพนใน patch นี้นะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมบ๊ายบายครับ